นี้ก็มันเป็นที่มาจากซับหินดาด ตรงนี้เป็นโขดหินที่เป็นน้ำตก น้ำตกที่ไหลออกมาจากซับหินดาด
อ่าฮะ
ตรงนี้มันจะเป็นตาน้ำใหญ่หน่อย
เป็นแหล่งต้นน้ำทางสายหลักคือทางนี้นะหลวงพ่อเนาะ
ไปที่เราไปเมื่อกี้อ่ะที่มาเมื่อกี้อะแล้วทางด้านขวามือเนี่ย มันจะเป็นหุบเขา หุบเขาที่ต้นไม้ก็ไม่มีเหมือนกันมีแต่ต้นไม้เล็กๆแล้วตรงนี้มันจะไหลมารวมกัน ไหลมารวมเป็นต้นว่าแหล่งตรงเนี้ยเป็นตาน้ำสายน้ำใหญ่เนี่ย เนี่ย ตรงนี้แต่ข้างบนมันจะมีน้ำซับนะน้ำซับแต่ที่มันไม่แห้งเหมือนกัน แต่ว่ามันก็น้อยมาก
เป็นป่าไผ่ที่หลวงพ่อบอกใช่ไหม
เออเพราะว่าตรงนี้มันปีนี้มันแรงเหลือเกิน แล้วก็ฝั่งด้านฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือก็มีแต่ต้นไม้เท่าแข้งเท่าขาเล็กๆน้อยๆพอได้รู้ว่าเป็นป่า แล้วก็เครือเถาวัลย์ขึ้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม้ก็ได้แค่นี้เครือก็ถมไปมั่งตายไปมั่ง มันก็อานิสงส์ของการเจริญเติบโตก็น้อยมาก
น้ำก็เลยเหลือแค่นี้
เนี่ยลองดูถ่ายขึ้นไปข้างบนนั่นดูท้องฟ้าแล้วโล่งโจ้ง ไม่มีอะไรอ่ะมันแล้วฟ้าฝนมันจะตกต้องได้ยังไง เออแล้วน้ำมันจะเอามาจากไหน
นี่
ไม่มีต้นไม้
ดูท้องฟ้าดิ ไม่มีใบไม้ ไม่มีร่มไม้ใหญ่แล้วแล้วน้ำก็ไหลลงไปข้างล่างนะหลวงพ่อนะ
ก็จะต่อไปมันก็จะเหลือแต่ร่องรอยร่องรอยของความสมบูรณ์สมบูรณ์เอาไว้ให้เห็น
ครับ
ความที่สมบูรณ์เอาไว้ให้เห็นเท่านั้นภาพเก่าๆมันได้เลือนหายหมด เพราะว่าอานิสงส์ของการตัดไม้ ตัดไปแล้วก็ไม่มีไม้ทดแทน ไม้ทดแทนก็ไม่มี ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มี มันก็เลยเป็นเช่นนี้ เพราะว่าประชาชนที่ปลูกอ้อยปลูกมันก็ได้แต่บ่นว่าน้ำทำไมไม่พอน้ำปีนี้ทำไมแห้งเร็วจัง ยังไม่ได้ดูดได้ปั๊มขึ้นไปใส่ของเลยแห้งแล้ว ด้วยความไม่เข้าใจของประชาชนหรือชาวบ้าน เขาก็รู้แต่ว่าน้ำมีก็คือดีน้ำไม่มีก็บ่นอย่างนี้แต่ว่าขึ้นมาดูบนเขาว่า
ต้นเหตุมันคืออะไร
สิ่งที่มันเกิดมันคืออะไร แล้วก็เขาก็ไม่เข้าใจในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า มันส่งผลกระทบถึงเขาอะไรเขาแล้วองค์ความรู้เขาไม่มีอ่ะภาษาชาวบ้านเนาะพูดไปอย่างหนึ่งก็น่าสงสาร พูดไปอย่างหนึ่งก็น่าสมเพชความสมเพชของเขาเนี่ยมันบ่งบอกถึงความไม่รู้เรื่อง แต่เขาก็ทำ
ก็ไม่ไรแหละเราช่วยกันปลูกแล้วกันนะหลวงพ่อเนาะ
เออนั่นแหละ
ช่วยกันสร้างให้กลับมาเหมือนเดิม แล้วเขาก็จะเห็นประโยชน์แล้วก็มาช่วยกันรักษาดีกว่านะหลวงพ่อเนาะ
ใครที่มี